พลตรีวินธัย สุวารี โฆษกกองทัพบกแถลงตอบโต้ พลโทหญิงมาลีโสเจียตา โฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชา หลังกล่าวหาฝ่ายไทยบุกข้ามเขตแดนเข้ามาในอธิปไตยกัมพูชา ทำให้ชาวบ้านรวมตัวกันรื้อรั้วลวดหนาม บริเวณบ้านหนองหญ้าแก้ว อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว โฆษกกองทัพบกระบุว่า เนื้อหาที่พลโทหญิงมาลีแถลงบิดเบือนความจริงในหลายประเด็น กรณีอ้างว่าชาวกัมพูชาเหล่านี้ออกไปปกป้องที่ดินจากการถูกละเมิดโดยฝ่ายไทย ยืนยันว่าที่ดินบริเวณดังกล่าวอยู่ในเขตแดนประเทศไทยอย่างชัดเจน การที่ชาวกัมพูชาบุกรุกเข้ามาทำลายสิ่งของทางราชการ และก่อการจลาจลบนแผ่นดินไทย เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย จึงต้องดำเนินการตามกระบวนการ ส่วนกรณีเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยยิงกระสุนยาง และใช้อุปกรณ์เครื่องเสียง พลตรีวินธัยระบุเป็นการปฏิบัติตามหลักสากล เนื่องจากการพูดคุยเจรจาอย่างสันติวิธีกับชาวกัมพูชาไม่ได้ผล ที่สำคัญพบว่าเจ้าหน้าที่ทหารกัมพูชาไม่ห้ามปราม ซ้ำมีท่าทีสนับสนุนการจลาจล หลังเกิดเหตุยังออกแถลงการณ์บิดเบือนข้อมูล ทั้งหมดนี้แสดงถึงเจตนาของฝ่ายกัมพูชา ในการใช้ประชาชนออกหน้าในการรุกล้ำดินแดนไทย และความไม่จริงใจในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ชายแดน